นี่เลยค่ะเคล็ดลับหุ่นดีของอ้อยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AMOLA แล้วอยากรู้ไหมว่าทำไมอ้อยถึงเลือกผลิตภัณฑ์เจ้าตัวนี้ให้มาดูแลหุ่น ดูแลรูปร่างของอ้อยเพราะว่าของเขาอิ่มนานเผาผลาญดีลดจริงปลอดภัยด้วยสารสกัดของเขาที่มาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากผลส้มแขก สารสกัดจากกระบองเพชร สารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากพริกดอกคำฝอยแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเราสามารถดูได้ที่ข้างหลังกล่อง ข้างหลังกล่องก็จะมีอย.ปลอดภัย ของเขาก็จะเป็นแคปซูลแบบนี้นะจ๊ะ1กล่องมีทั้งหมด 10 แคปซูลเพียงวันละ 1 แคปซูลก่อนอาหารแค่นี้ คุณก็โชว์หุ่นสวยแบบมั่นใจ ถ้าเป็นเรื่องหุ่นเนี่ยไว้ใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AMOLA นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย